เอามา เอายากูเข้ามา
ก็จังว่าบ่ให้ว่าบ่รู้เรื่องติ
โอ๊ยมึงจะมาจะสวยเลยเนาะ
เจ้าหูบ่ ว่าตอนนี้นะชีวิตข่อยกำลังจะดีข่อยกำลังจะได้ผัวหมอ ทั้งหล่อทั้งรวย แถมยังตามใจข่อยบ่ทุกอย่างอีก ต่อไปนี่นะข่อยสิบ่ได้มาทนอยู่บ้านหลังน้อยๆแบบนี้อีกต่อไปแล้วข่อยพอแล้วกับคำว่าจน ให้ความจนมันตายไปกับเจ้าซะอย่าให้มันตกทอดมาหอดข่อยเถอะจำไว้
นั่งนี่บ่ มึงสิกินอีหยังอะร้านนี้บ่ล่ะ
เออแจม แผนกมึงเป็นจังไดแน่มื้อนี่คนป่วยหลายบ่วะ
โอ้ย มึงอย่าฝ่าเว้าเรื่องงานเลยบ่นี่มันเวลาพักเที่ยงของกู มึงหูบ่ ว่าแต่ละมื้อกูต้องเจออีหยังแหน่แผนกกูอะมีแต่ซุ่มเฒ่าเว้าบ่หูเรื่องน่ารำคาญบ่คือมึงดอกได้เฮ็ดแต่เอกสารคือสิสำบายคัก
เออนาทำใจโลดเถอะชีวิตพยาบาลแบบเฮามันก็แบบนี้ล่ะ เงินเดือนกันหน่อย แถมงานกันหนัก เสียสุขภาพจิตอีกต่างหาก
ว่าแล้วก็อยากมีผัวเป็นหมอเนาะคือสิสำบายเงินเดือนก็สูงแถมมีหน้ามีตาในสังคมอีกคันกูได้ผัวเป็นหมอนะกูสิลาออกจากการเป็นพยาบาลทันทีเลย อุ้ย นั่นเด้ หมอเจมส์คุณหมอสุดหล่อของโรงพยาบาลเฮา มึงหูบ่ว่าหมอเจมส์อะบ้านรวยบักคักเลยเด้มึงแถมหน้าตาก็ดีหน้าที่การงานก็ดีแถมยังโสดต่างหาก
เอา แล้วมึงรู้ได้จังได
เอาสิบ่รู้จักได้จังใดกะหมออยู่แผนกเดียวกันนำกูมึงหูบ่ว่ากูอะแอบมักหมอมาแต่โดนละเด้
มึงคือบ่ลองออยเพิ่นเบิ่งสั่นบัดเทื่อเพิ่นอาจจะมักมึงก็ได้เด้
กูออยแล้วแต่เขาบ่สนใจ มึงหูบ่ กูอะได้ยินมาว่าพ่อแม่หมออะอยากให้หมอคบคนระดับเดียวกันกับเขาพยาบาลจนๆอย่างเฮาเขาบ่สนใจเฮาดอก
เอ้ามาแล้วบ่ลูก เมื่อยบ่
ไปเฮ็ดงานมันก็เมื่อยเป็นธรรมดานั่นล่ะไผสิคือเจ้าล่ะ นั่งกินนอนกินทาให้แต่ลูกเลี้ยงอยู่นี่ คือสิสำบายคักเนาะ
คือเว้าจังซั่นล่ะลูก ก็แม่ก็เฒ่าแล้ว ไปเฮ็ดเวียกหนักอิหยังก็บ่ได้ ย่างไปย่างมานี่ก็ลำบากแล้วแต่ก่อนนี่ก็บ่แม่นแม่นี่ติ หาเงินส่งเสียให้อีหล่าเรียนน่ะ จนได้ดิบได้ดีฮอดซุมื้อนี้อะ
โอ๊ย อย่าทำมาเป็นห่วงบุญคุณเลยเถอะภาษาส่งข่อยเรียนแค่พยาบาล ถ้าเจ้าไม่เป็นย่าอีหลีนะเจ้าคือสิส่งข่อยเรียนหมอพุ่น เขาจังค่อยว่าได้ดีได้ดี ถ้ามีปัญญาส่งเรียนแค่พยาบาลนะก็หุบปากไปแล้วบ่ต้องมาเว้า
ก็เฮามันคนจนเนาะลูกแม่ส่งอีหล่าเรียนซ้ำพยาบาลนี่น่ะมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายดีแม่ลำบากส่ำใดอีหล่าเคยฮู้บ่แม่ต้องไปรับจ้างแบกกระสอบเข่าเขาน่ะจนหลังเนี่ยสุด เข่านี่เสื่อมลุกย่างไปไสมาไสก็บ่ไหวแล้วเนี่ย แม่ส่งเสียให้มึงเรียนแม่ก็หวังว่าสิได้เพิงมึงยามเฒ่า แล้วเป็นหยังคือเว้าจังซั่นล่ะลูก
ข่อยบ่เถียงกับเจ้าดอก คนบ่มีการศึกษาคือเจ้าน่ะเว้าหยังไปก็คงจะบ่รู้เรื่องดอก เอานี่ ยากระไซเส้นตามังกรดำที่เจ้าฝากข่อยซื้อน่ะ เอาไปกิน แล้วเทื่อหน้าบ่ต้องมาฝากข่อยซื้ออีกเด้อ หาซื้อยากคือสิตายนี่
ก็ยาตัวนี้มันดีนี่แม่ได้ยินไทบ้านเพิ่นว่าเนี่ยกินบ่โดนมันก็เซาแม่ก็เลยอยากกินลองเบิ่งลางเทื่อมันเซาคือเพิ่นว่า
ไผพาเจ้าวาอยู่บัดนี้ หาแต่แนวเปลืองเนาะเจ้านี่เนาะ
ตาสีคุมในบ้านนั่นเด้ ตะกี้เราเป็นกระดูกทับเส้น เรากินยาตัวนี้น่ะบ่โดนนี่เราก็เซาเดี๋ยวนี้เราหายขาดแล้ว
เออข้าสันเจ้าก็ฟ้าวกิน สิได้เศร้าไวๆแล้วบ่ต้องมายากข่อยซื้ออีกเด้อ
อุ๊ย ขอโทษครับ เป็นไรมากไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หมอเจมส์ใช่ไหมคะ
รู้จักผมด้วยเหรอครับ
อ๋อ พอดีว่าแจมเพื่อนจอยที่อยู่แผนกกับคุณชอบพูดเรื่องหมอให้ฟังบ่อยๆอะค่ะ
อ๋อ คุณแจ๋มที่เป็นพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้พูดอะไรเสียหายเลยนะคะ แค่ชอบพูดว่า หมอหล่อที่สุดแล้วในแผนก
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ว่าแต่ถ้าคุณไม่เป็นไรแล้วอ่ะผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับ
แล้วว่าแต่หมอจะไปไหนคะ
พอดีผมจะไปทานข้าวที่โรงอาหารนะครับ แล้ว คุณจอยล่ะครับ
อ๋อ จอยก็กำลังจะไปทานข้าวเหมือนกันค่ะ
งั้นดีเลยนะครับ งั้นเราไปทานข้าวด้วยกันไหมครับ
ยินดีค่ะ
คุณจอยก็ ทำงานที่โรงพยาบาลนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ จอยอยู่แผนกศัลยกรรมเป็นหมอเหมือนกันค่ะ
ไม่ยักก็รู้เลยนะครับว่า หมอที่เนี่ย จะสวยขนาดนี้
โอ้ย แหมหมอเจมส์ก็ชมเกินไปนะคะ พูดแบบนี้จอยเขินแย่เลย
วันนี้คุณหมอจอยมีเข้าเวรไหมครับ พอดีวันนี้ผมว่าง ก็เลย อยากชวนหมอจอยไปดูหนังครับ
อ๋อ ได้ค่ะ พอดีวันนี้จอยก็ว่างเหมือนกัน
งั้นเราไปดูหนังกันนะครับ
โอเคค่ะ
หมอเจมส์คือได้มากินข้าวกับอีจอยวะ อย่าว่าว่าหมอเจมส์คุยกับอีจอยเด้อ ใส่คนคือลือกันว่าหมอเจมส์บ่มักพยาบาลวะ แล้วจนๆแบบอีจอยเนี่ยนะหมอเจมส์สิเลือก ก็หน่าแมนนะ อีจอย เรื่องมันเป็นจังไดมึงว่ามาดู
ก็บ่มีหยัง หมอเจมส์เพิ่นก็แค่ชวนกูไปกินข้าวแล้วก็ชวนไปเบิ่งหนังต่อก็แค่นั้น
ฮะ ส่วนมึงไปเบิ่งหนังเนี่ยนะ โอ้ยเป็นไปบ่ได้ดอก
แต่ก็เป็นไปแล้ว ก็กูสวยขนาดนี้
สวย แต่มึงจน
มึงหุบปากเดี๋ยวนี้เด้อ มึงเศร้าเอาเข้ามาจนได้แล้วกูบ่อยากได้ยิน ถ้ามึงยังเว้าแบบนี้อยู่ต่อยมึงเป็นหมู่กูก็อย่าเถอะกูตบมึงแท้
เอ้าแต่มึงจนอีหลีเนาะคนอีหยังเว้าให้ซื่อๆกะเครียด
เอ้าคุณแจม มายืนทำอะไรที่นี่ครับ
คุณหมอ แจ่มกำลังจะไปทำงานพอดีนะคะ
อ๋อคุณแจม อาทิตย์หน้าเรามีออกตรวจหน่วยชุมชนนะ ถ้ายังไงหมอขอฝากให้คุณแจมมาเตรียมเอกสารตรวจร่างกายให้หมอเยอะๆหน่อยนะครับ
ได้ค่ะแจ่มเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ยากษัยเส้นมังกรดำเนี่ยมันดีอีหลีเนาะจอย แม่กินไปอาทิตย์กว่าๆหนึงเนี่ยอาการปวดหลังปวดเอวแม่นี่ดีขึ้นบักคักเลย ซื้อมาให้แม่อีกจัก2 กระปุกเนี่ยเด้อ
บอกินกระปุกเดียวกับพ่อแล้ว มันเปลือง กระปุกหนึงตั้ง390 บาท ถ้าเจ้าอยากกินอีกนะ เจ้าก็เอาเงินมาให้ข่อยติล่ะเดี๋ยวข่อยซื้อไม่กินดอก
ภาษายากระปุกละบ่กี่บาทหนึงก็สิซื้อให้แม่บ่ได้บ่ เงินเดือนหัวก็ออกบ่แม่นติเอาไปใส่อีหยังหมด
อ้าว เจ้ายังไม่ยุ่งกับเงินเดือนข่อยเด้อ เงินข่อย ข่อยก็จะเก็บไว้ซื้อของที่ข่อยอยากได้ตัว เรื่องอย่างข่อยเสียมาซื้อยาให้เจ้าบ่มีประโยชน์
อีลูกเนรคุณเอ้ย กูชักสิหมดความอดทนกับมึงแล้วเด้คันมึงสิเว้าแบบเนี้ย มึงย้ายออกไปอยู่หม่องอื่นแล้วไปบ่ต้องมาอยู่นำกูแล้ว
โอ้ย คิดติว่าข่อยอยากอยู่ไรบ้านหลังนี้หกกับหกป่านห้างหนูนี่ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่น่ะข่อยยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงหยังเลย จนอยู่แบบนั้นก็ยังจนอยู่แบบนั้นยังมีแม่บ่มีน้ำยาแบบเจ้านั่นล่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าข่อยมีผัวข่อยสิย้ายไปอยู่กับผัวข่อย เจ้าบ่ต้องมาไล่ข่อยดอก
ไปเลย กูมันบ่ดี ถึงกูบ่ดีกูก็ยังเลี้ยงมึงมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่พอกูเฒ่ามากูเจ็บกูป่วยกูหาเลี้ยงมึงบ่ได้มึงก็ว่ากูบ่ดี อีลูกทรพี ไปมึงสิไปไสมึงก็ไป
กันแล้วแต่สิคิด ถ้าปากดีไรน่ะถ้าสัญญาขวัญนี่ก็บ่ต้องกินมันล่ะ
เอามาอย่ากลัวนะมึงแท้ที่แม่ยา
เพราะเงินนี่มันเป็นเงินที่ข่อยซื้อให้ ถ้าเจ้าไม่ปัญญาน่ะ ก็ซื้อยากินเองเลย
เอามาเอายามา
ข่อยบอกเจ้าเลยบ่ว่าอย่ามาเกงกับข่อย ปากดีแล้วก็บ่ต้องกินมัน
เอามาเอายากูเข้ามา
ก็จังว่าบ่ให้ว่าบ่รู้เรื่องติ
โอ๊ยมึงจะมากันสวยเลยเนาะ
เจ้าหูบ่ ว่าตอนนี้นะชีวิตข่อยกำลังจะดีขึ้น ข่อยกำลังจะได้ผัวหมอ ทั้งหล่อทั้งรวย แถมยังตามใจข่อยบ่ทุกอย่างอีก ต่อไปนี่นะ ข่อยสิบ่ได้มาทนอยู่บ้านหลังน้อยๆแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ข่อยพอแล้วกับคำว่าจน ให้ความจนมันตายไปกับเจ้าซะอย่ามันตกทอดมาหอดข่อยเถอะจำไว้
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย
หมอ
นั่นแม่ของคุณนะคุณทำกับแม่คุณอย่างนี้ได้ไง
หมอมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
กะมาโดนพ่อที่สิเห็นพฤติกรรมซั่วๆที่มึงเฮ็ดกับแม่มึงนั่นล่ะอีจอย ขนาดกูเป็นหมู่มึงแท้ๆกูยังบ่กล้าคิดเลยว่ามึงสิเฮ็ดจั่งซี้ มึงบ่ย้านบาปแน่ติ
หมอคะจอยอธิบายได้นะคะหมอ มันไม่ได้อย่างที่หมอคิดนะคะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วจอย ผมเห็นท่าแท้ของคุณหมดแล้ว คุณคิดเหรอว่าผู้หญิงแบบนี้เหรอ ที่ผมจะเอาไปทำเมีย ไม่มีทางหรอก ขนาดแม่ของคุณแท้ๆที่เลี้ยงดูคุณตั้งแต่เด็ก คุณยังดูแลท่านไม่ได้เลย ถ้าผมมีครอบครัวคุณไปนะ คุณจะดูแลลูกผมยังไง
แล้วเรื่องที่มึงตั๋วผู้อื่นว่ามึงเป็นหมอนะ คนอื่นเขาฮู้กันเบิดล่ะ ซ้ำพ่อล่ะเนาะ หมอเจมส์จังกล้าคบกับมึง ที่แท้มึงก็ปิดบังความจนของเจ้าของนี่เอง
อีแต้มที่แท้กับมึงมันบอกที่บอกหมอเจมส์น่ะอีเลวเอ้ย
ที่จริงผมก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกครับ ว่าคนที่จะมาเป็นแฟนผม ต้องอยู่ระดับเดียวกันกับผม ต่อให้คุณจนแค่ไหน ผมก็รักได้ ถ้าผมจะรัก แต่คนที่ผมไม่มีทางคบด้วยแน่นอน ก็คือคนที่ไม่รู้จักบุญคุณคนอย่างคุณ ผมจะบอกอะไรคุณให้อย่างนะ ต่อให้คุณประสบความสำเร็จแค่ไหน สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่มีใครมายินดีความสำเร็จของคุณได้เท่ากับแม่ของคุณหรอก ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีท่าน เดี๋ยวคุณก็รู้เอง ว่าใครสำคัญที่สุดในชีวิต จำไว้นะครับ
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่งคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทัน สายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นโซ